สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ กลับมาเจอกันที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถที่ทำเสร็จนะคะ พร้อมใช้งานเลยลูกค้า ถ้าท่านไหนมองหาอยู่นะ ก็ถ้าอยากรับรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็มาดูตัวจริงได้ที่อู่หรรษานะคะ สวยๆสดๆนะคะ ราคาถูกๆนะคะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้เนาะ คันนี้ค่ะเป็นหัวเมก้าตอนเดียวค่ะ เครื่องติดรถเป็นเครื่อง Jo เจ็ด อี นะคะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ อ่า ยังโสดนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ สร้างขึ้นเสร็จใหม่เลย อ่า ไม่ต้องรออะไรเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ รับกลับได้เลยนะคะ ตอนนี้รออย่างเดียวคือ รอลูกค้ามารับไปดูแลนะคะ คันนี้สวยมากเลย ขอบอกว่าสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า สีตัวนี้ค่ะเป็นเขียววิกเตอร์นะคะ เราติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ ชุดแต่งนะคะ ก็จัดให้ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ลูกค้า สวยงามลงตัวแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวเวกเตอร์นะคะ วิกเตอร์เนาะ ตัวนี้สวยมากนะคะ วิ้งวับทั้งคันเลยค่ะ อะไรชุดแต่งนะคะ จัดให้สวยๆลงตัวนะคะ อ่า สเปคนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ ลูกค้า แต่งพอดีพองามนะคะ สวยลงตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆคันกันค่ะ สเปคกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนค่ะ เสานะคะ ความสูงอยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ ระแนง สอง ตัวนะ ฝาข้างก็จะสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะคะ สีตัวจริงสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ เป็น เจ็ด อี หัวเดี่ยวคัสซีนอกนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ มองหาอยู่อยากรับไปใช้งานนะคะ แวะมาอุดหนุนได้เลยค่ะ ที่อู่หรรษานะคะ มีพร้อมใช้งานตอนนี้อยู่ สอง คันนะคะสำหรับ เจ็ด อี คัสซีนอกค่ะ อ่า ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เบาะคันนี้เป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองให้ลูกค้าค่ะ อ่า วี ไอ พี รองเท้านะคะ ยาวไปถึงสองฝั่งเลยนะคะ เก็บงานเรียบร้อยค่ะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วสีน้ำเงินนะคะ ตะเข็บแดงค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้า ลงแว็กลงอะไรรอเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่า รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ถังลมเป็นอลูมิเนียมค่ะ ท่อเป็น เอสเลท สี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางให้ลูกค้าค่ะ คัสซีนอกนะ สวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้าประมาณนี้นะคะ เหล็กตัวรองนะคะ ระหว่างคัสซีนะคะ เป็นเหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่ สิบห้า มิลให้นะคะ อ่า แหนบคันนี้ค่ะ ทั้งล่างข้างบนรวมกันแล้วอยู่ที่ แปด ตัวนะคะ อันนี้คือเสริมให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ ลูกค้า ประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ สวยมากเลยเนาะ ตัวนี้เป็นโทนเขียววิกเตอร์นะคะ เล่นลายเป็นม่วงดำนะคะ แดงขาวนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็จะออกกลมกลืนกับตัวรถนะคะ เข้ากับสีรถดีค่ะ ลายนี้นะคะ ลูกค้า การ์ตูนข้างหลังช่างสีทำมาให้นะคะตัวนี้ แล้วก็เล่นลายฝาท้ายให้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะช่างสีจัดมาให้สวยๆเลย ถ้าท่านไหนชอบแบบ อยากได้แบบนี้นะคะ ก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ชอบแต่งแบบไหนเพิ่มเติมได้อีกค่ะ โปรโมชั่นต้น ปีใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ ตัวนี้นะคะ ถังน้ำมันมาที่ความจุอยู่ หนึ่งร้อย ลิตรค่ะลูกค้า แบตก็จะใส่เป็นแบตใหม่ให้ทั้งสองลูกนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะ ตัวนี้นะคะ คันนี้นะคะทำเสร็จใหม่เลยค่ะลูกค้า เหลือล้างทำความสะอาดภายนอกอีกนิดเดียวเองก็ จะวิ่งวับทั้งคันนะคะ ยังโสดนะคะ รอเจ้าของรถคันนี้นะคะ มารับน้องกลับไปดูแลอยู่นะคะสำหรับเมก้าตอนเดียวเครื่อง Jo เจ็ด อี ค่ะลูกค้า สวยๆเลย รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ชอบแบบนี้ก็โทรสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ สวยๆจัดให้นะคะ ตามสเปคของอู่หรรษานะคะ ไม่เงาไม่วิ้งไม่วับนะคะ ไม่ให้ออกจากอู่นะคะ ผลงานของอู่เรานะคะ เก็บงานละเอียดทุกคันนะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ